สวัสดีครับ สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะปัจจุบันด้านกีฬาฟุตบอลครับก็เจอหน้ากันแล้วฝากเอาไว้ด้วยนะครับทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับ เป็นยังไงครับฟุตบอลโลก รอบ 16 ทีมนะครับเล่นมาแล้ว 5 คู่ 6 คู่นะเล่นมาแล้ว 5 6 คู่ เมื่อคืนนี้ก็เป็นทางด้านของ โครเอเชียกับบราซิลนะครับที่สามารถทะลุเข้าไปรอบ 8 ก็ไปเจอกันเองนะครับโครเอเชียกับบราซิลในรอบ 8 ก็ คู่ 4 ทุ่มนะครับเป็นญี่ปุ่น เข้ารอบมาเป็นที่ 1 นะครับเจอกับโครเอเชียที่เข้ารอบมาเป็นที่ 2 ก็ต้องบอกว่าดูตามชื่อชั้นชื่อเสียงเรียงนาม แม้ว่าญี่ปุ่นนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะเอาชนะทั้งสเปนทั้งเยอรมันมา แต่ก็ยังดูเป็นรองโครเอเชียอยู่ดีนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับคุณภาพของโครเอเชียมันก็ไม่ได้ว่า เป็นทีมระดับท็อปที่แบบ พ่ายแพ้อะไรไม่ได้มันก็เลยทำให้ญี่ปุ่นที่มีความมั่นใจจากรอบแบ่งกลุ่มมาเนี่ยนะครับ เล่นได้อย่างมั่นใจเล่นได้อย่างสนุกสู้ได้แล้ว ญี่ปุ่นเองก็ได้ประตูขึ้นนำก่อนด้วยนะครับจากมาเอดะก่อนจะจบครึ่งแรก แต่แล้วครับ ในครึ่งหลังก็ลงมาก็ลักษณะก็เหมือนเดิมคือโครเอเชียครองบอลมากกว่าบุกใส่มากกว่าแต่โอกาสที่จะแจ้ง ตลอดทั้งเกมเนี่ยทั้งสองทีมยิงเข้ากรอบเท่ากัน นะครับยิงเข้ากรอบเท่ากันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะฝั่งละ4ครั้ง ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับไม่ถือว่าเยอะมากแล้วบางช่วงบางจังหวะญี่ปุ่นก็มีโอกาสที่จะได้บางช่วงบางจังหวะโครเอเชียก็มีโอกาสที่จะได้ ท้ายที่สุดครับเล่นกัน120นาทีนะครับ90นาทีก็ 1-1 ต่อเวลาพิเศษออกไปก็ยัง 1-1 นะครับ ไปดวลจุดโทษโอ้โหมันวัดกันจริงๆครับดวลจุดโทษเนี่ย คือผู้เล่นของญี่ปุ่นยิงไม่ดีเลยนะครับแล้ว3คนแรกที่พลาดก็เป็น3คนที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองครับทั้ง ทาคุมิมินามิโนะอดีตนักเตะลิเวอร์พูลทั้ง มิโตมะ ดาวรุ่งจากบาซ่าใช่ไหมแล้วก็โอซาโนะ คือ3คนนี้ยิงไปในโดนผู้รักษาประตูของโครแอตเซฟได้หมดเลยครับ โอ้โห แม้ว่าโครเอเชียก็จะมีพลาดไปคนหนึ่งยิงชนเสาแต่ก็นั่นแหละครับ พอคนที่3ของญี่ปุ่นพลาดแล้วโครเอเชียลุกมายิงเข้าไปเนี่ยก็จบ คือโครแอตยิงไป4คนญี่ปุ่นได้ยิงแค่3คนแล้วก็พลาดหมดเลยนะครับเป็นอะไรที่ คือมันน่าเสียดายนิดหน่อยนะญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าเสียดายนิดหน่อยคือทำได้เกือบดีแล้วแต่แหมมันมาแพ้จุดโทษแบบนี้นะคือแต่ละคนลุกมายิงยิงโดนเซฟยิงโดนเซฟยิงโดนเซฟ คือความ คึกคักของแฟนบอลญี่ปุ่นมันก็เลยดู drop ลงไปแต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ยังไงก็ เจแปนได้ใจของแฟนลูกหนังแน่นอนนะครับเมื่อคืนนี้ ก็เป็นโครเอเชียนะครับเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างบราซิลกับเกาหลีใต้ซึ่งลงเล่นตอนตี 2ผมก็ไม่ได้พากย์เสียงครับก็อย่างที่บอกนะพยายามเลือกวันละคู่วันนี้ก็เดี๋ยว4 ทุ่มก็เดี๋ยวเจอกันช่วงพากย์เสียงนะครับโมร็อกโกกับสเปนใครจะเข้ารอบ8ทีมต่อไปนะครับ คู่ดึกเมื่อคืนนี้บราซิลเต็ง1อดีตแชมป์โลก5สมัยก็ เรียกว่าปูพรมถล่มอีกหนึ่งเอเชีย ก็คือเซาท์คอเรียนะครับเกาหลีใต้ไปแบบ เหนือชั้น นะครับ4-1คือนำขาด 4-0 เลยนะครับนำขาด 4-0 ครึ่งแรกเนี่ย ก็นำห่างแล้ว4ประตูครับนาทีที่7วินิซิอุสจูเนียร์นาทีที่13จุดโทษจากเนย์มาร์นาทีที่29ริชาร์ลิซอนจากสเปอร์นาทีที่36ลูคัส ปากุยต้า นำ 4-0 ครับครึ่งแรก ครึ่งหลังก็คิดว่าน่าจะเล่นแบบ play safe play ร่างกายเพราะว่าบราซิลเองเกมรุกก็มีปัญหาเล่นบาดเจ็บพอสมควรนะครับเนย์มาร์เองก็เพิ่งจะฟิตแล้วก็กลับมาลงเล่นได้ ส่วนครึ่งหลังนะครับทางด้านของเกาหลีใต้ก็มาตีไข่แตกนาทีที่76ก็ได้แค่นั้นครับ เป็นประตูปลอบใจแล้วก็ตกรอบไปส่วนบราซิลก็เข้ารอบ8ไปเจอกับโครเอเชียรองแชมป์เก่าก็ถือว่า ชื่อชั้นก็ต่างกันอีกแหละแต่จะประมาทโครแอตไม่ได้นะครับโครเอเชียทำให้เห็นว่าถ้าต้องเน้นถ้าต้องเล่นเพื่อ เกมการแข่งขันแล้วผมว่า ก็ทำได้ แต่สิ่งที่โครเอเชียอาจจะเสียเปรียบก็คือซัดกับญี่ปุ่นมา120นาทีเต็มก็คือเรื่องของพละกำลังนะครับอย่างลูก้าโมริชอายุ36 37นี่ก็ เล่นเกือบ90นาที นะครับนะ นะจบไป ก็ไปทวนกัน อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะไปทวนกันอีกรอบหนึ่งสำหรับรอบ16ทีมนะครับ ก็ตามนี้เนาะ เป็น รอบ8นะครับก็จะเป็นเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินานะครับเนเธอร์แลนด์กับอาร์เจนตินาฝรั่งเศสกับอังกฤษนะครับแล้วก็ บราซิลกับโครเอเชีย นะครับบราซิลกับโครเอเชียเดี๋ยวเจอกัน เพื่อนๆจะเห็นว่าในรอบ8ทีมที่หลุดเข้ามาเนี่ย มีแค่โครเอเชียทีมเดียวนะที่เข้ารอบมาเป็นที่2ของกลุ่ม นะครับมีแค่โครเอเชียทีมเดียวที่เข้ารอบมาเป็นที่2ของกลุ่มที่เหลือนี่เข้ารอบมาเป็นที่1หมดเลยนะครับ เนเธอร์แลนด์อาร์เจนฝรั่งเศสอังกฤษบราซิล อ่ะ คืนนี้เดี๋ยวไปรอลุ้นกันสเปนเนี่ยเข้ารอบมาเป็นที่2ของกลุ่ม นะครับสเปนเนี่ยเข้ารอบมาเป็นที่2ของกลุ่ม น่าสนใจ <laughs> นะน่าสนใจว่า สเปนที่อยู่สายเดียวกับญี่ปุ่นจะสามารถเข้ารอบได้หรือเปล่าแต่ถ้าดูจากคู่โครเอเชียกับญี่ปุ่นแล้วก็ไม่แปลกครับมันอาจจะไขว้กันก็ได้ถูกไหมอาจจะไขว้กันก็ได้เพราะว่าโมร็อกโกเองก็ มาจากสายเดียวกับโครเอเชียนั่นแหละนะครับมาเจอกับสเปนก็สเปนอาจจะล้างแค้นให้ญี่ปุ่นก็ได้ประมาณนั้นนะครับ ฟันธงครับ2คู่สุดท้ายคืนนี้ 4 ทุ่มโมร็อกโกกับสเปน สกอร์ผมมองว่า โมร็อกโกรอบแบ่งกลุ่มเล่นดีครับ แล้วชนะทีม ranking fifa อันดับ 2 อย่างเบลเยียมมาด้วย2-0ด้วยถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นสเปนเองก็ เล่นดี แต่คิดว่าน่าจะมีแผลครับ เพราะฉะนั้นสกอร์ผมให้ เยอะหน่อย ผมให้สเปนเนี่ยน่าจะชนะโมร็อกโก3-2หรือ4-2นะครับ 3-2 หรือ 4-2 ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เอาสกอร์นี้ คู่สุดท้ายตี 2คู่นี้ผมถ้าเล่นน่าจะเล่น4 ทุ่มเนาะโปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์ อันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ สวิต รู้สึกจะเข้ารอบมาตาม บราซิลหรือเปล่าสวิตนะ ส่วนโปรตุเกสก็เข้ารอบมากับเกาหลีใต้ เพราะฉะนั้น สวิตเซอร์แลนด์ เป็นทีมที่รู้สึกว่าเล่นแล้ว ลักษณะคล้ายๆโครเอเชียนะในความรู้สึกผมนะส่วนรูปแบบการเล่นจริงๆเนี่ยมันยังไงไม่ทราบแหละแต่ว่าผมรู้สึกสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเล่นคล้ายๆโครเอเชีย ทรงลูกชื่อเสียง เน้นทีมเวิร์กสปิริต อะไรอย่างเงี้ยคือชื่อเสียงไม่ได้โด่งดังมากแล้วก็ จับตาดูให้ดีนะครับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีโอกาสที่จะไปถึงรอบรอง คือคำว่าม้ามืดในที่นี้อาจจะไม่ถึงขั้นเป็นแชมป์โลกหรอกเหมือนที่ผมเคยพูดมาตลอดว่าฟุตบอลโลกคำว่าม้ามืดยังไม่มี ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือไปจนถึงรอบรองแล้วบางทีคือเข้าชิงอย่างโครเอเชียล่าสุดใช่ไหมครับเมื่อ4 ปีที่แล้วเดี๋ยวก็เข้าชิงกับฝรั่งเศสแล้วก็แพ้ไปก็ไม่ได้มีอะไร พลิกโผสุดท้ายก็คือได้แค่ไปถึงรอบตัดเชือกสุดท้ายแล้วไปได้แค่รอบชิง นั่นคือคำว่าม้ามืดในฟุตบอลโลกไม่เหมือนฟุตบอลยูโรที่มีเทพนิยายเดนส์ที่มีเทพนิยายกรีก เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอลุ้นกันคืนนี้ฟันธงคู่โปรตุเกสกับสวิต ผมมองว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ อาจจะต้องถึงช่วงต่อเวลาพิเศษครับผมให้ 1-1 ครับ คู่นี้ผมให้ 1-1 นะส่วนคู่สเปนโมร็อกโกผมให้สเปนชนะ 3-2 หรือ 4-2 ประมาณนี้ นะครับอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ verb to เดาครับไม่มีอะไรมากก็ลุ้นกันสนุกสนุกส่วนทีมเชียร์ผมก็ไปรอแล้วเนเธอร์แลนด์กับอังกฤษ นะครับ ฟินอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยคืนนี้เจอกันตอน 4 ทุ่มนะครับทางช่อง YouTube พ่ออุ้ม Football Life ครับชื่อนี้เลยชื่อเดียวกันทางช่อง YouTube นะครับพากย์เสียงยังไงก็ฝากแวะไปให้กำลังใจช่วยกันส่งกำลังใจเชียร์ทีมรักทีมโปรดของเพื่อนๆด้วยแล้วกัน คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับดูแลสุขภาพกันด้วยเชียร์บอลให้มีความสุขและเจอกันสวัสดีครับ